มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับ ก็จะกลับมาแสดงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับนะกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วงใหญ่นะครับ จะมาทำการแสดงอยู่ที่วัดโพนคา ตำบลโพนคาอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับกะ เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจอีหลาน้อยแล้วก็ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเด้อครับเด้อไปกันหลายๆเด้อครับ แล้วก็เมื่อคืนนี่แสดงอยู่ที่อุทุมพรพิสัยเนาะ กะ เอฟ ซี แฟนคลับกับป้าให้กำลังใจล้นหลามคือเก่านะครับ ถือว่าเป็น กำลังใจที่ดีมากสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พ่อโจแล้วก็ศิลปินทุกคนภายในวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่เพิ่นได้อันนี้บ่าวชนพ่อชนได้ไปเห็น ได้ไปเห็นเพิ่น ก็ไปฮอดบ้านแล้วเนาะพ่อเอกเพิ่นก็ถ่ายคลิปอีหลาน้อยไปฮอดบ้านเมื่อสองชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมาหรือสามชั่วโมงประมาณนี้แหละครับ เพิ่นไปฮอดน่าจะประมาณตีสามตีสี่อะไรประมาณนี้นะครับกะอีหลาน้อยไปฮอดก็ไปเล่นกับจาโดนะครับกะอ่าเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันแก่แก่เหงาคลายเหงาเนาะหยอกล้อกับน้องเล่นก็จะอ่าจะเข้าบ้านอาบน้ำนอนนะครับ ก็มื้อนี้นะครับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับพักผ่อนอยู่ที่บ้านเพราะว่าเมื่อคืนแสดงอยู่ที่อุทุมพรวิสัยเนาะก็บ่ห่างจากบ้านมากนักนะครับแล้วก็คืนนี้วันที่ สิบหก มกราคมก็จะแสดงอยู่ที่ บ้านโพนคาวัดบ้านโพนคาตำบลโพนคาอำเภอเมืองจังหวัดเออศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ใกล้บ้านเจ้าของบ่ได้ไปไกลปานใดนะครับก็ไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนเรื่อง อ่ามันมีคลิปเพิ่นถ่ายน่าจะเป็นถ่ายคลิปเล่นๆกันนั่นแหละหรืออาจจะเป็นการคุยเล่นในเรื่องของการ อ่าอ่าค่าตัวนะครับค่าตัวเล่น เอ็ม วี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ <laughs> อีหลาน้อยว่าหาหมื่นหาหมื่นให้หาพันว่าซั่นหาพัน <laughs> เบาดอกนะครับให้น้อยโพดเป็นการอ่าพ่อชนดูแล้วเป็นการเว้าเล่นเว้าหัวกันเป็นการทักทายพูดคุยกันนั่นละนะครับ ส่วนเรื่องสิได้อิหยังหรือเท่าไหร่บ่ตัวนี้บ่าวชนก็บ่ฮู้นำนะครับก็ เมืองแล้วอ่าเป็นการ อ่าเคลื่อนหยังล่ะพูดเล่นกันพูดเล่นตลกตลกขำๆกันคลายเครียดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคืนนี่ช่วงดึกๆมา พี่หมอนอิงก็ได้โพสต์นะ ก็ได้โพสต์ ว่า นะดราม่าด่าพี่หมอนอิงมาทุกวันนะแต่พี่ยังอยู่ต่ออีอีนี่นะครับตัวนี้ <laughs> เออนี่คือพี่หมอนอิงมันก็ได้โพสต์ไว้ก็ก็มี เอฟ ซี แฟนคลับไป ให้กำลังใจพี่หมอนอิงหลายนะครับ ไปให้กำลังใจพี่หมอนอิงหลายแล้วก็คิดว่าเรื่องที่เขาดราม่าได้หยังนี่ก็คือว่าง่ายๆคือว่ามันเป็นปกติเนาะบางคนเบิ่งคลิปแค่คลิปเดียวบ่ได้เบิ่งหลายๆช่องทางบ่ได้เบิ่งหลายๆคลิปก็มาตัดสินแล้วก็มาต่อว่ากันนะครับ ตรงนี้ก็คนที่เพิ่น ที่เพิ่นอยู่ตูตลอดเวลาเลยเพิ่นจะรู้ว่าอ่าแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเวลานี่อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันอย่างเช่นอ่าเดินทางไป ไประหว่างงานนี่อาจจะแวะปั๊มน้ำมันแวะเข้าห้องน้ำแวะกินข้าวหยังแหน่จังซี่ก็ อ่าที่จริงเขาก็ไปนำกันแหละครับบ่ได้ปล่อยอีหลาน้อยเข้าห้องน้ำผู้เดียวดอกเนาะก็หลายๆคนก็โดนมาเอ่อมาคอมเมนต์มาว่าอ่าพี่หมอนอิงพี่หมอนอิงก็บอกว่าดราม่าด่าพี่ทุกวันพี่ก็ยังอยู่ต่อนะอีอีคือบอกยังไงคือว่ามันเป็นอ่า การต่อว่าที่บ่ได้บ่ได้ไต่ตองหรือบ่ได้เห็นหลายๆมุมหลายๆด้านเนาะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจพี่หมอนอิงแล้วก็อ่าให้กำลังใจพี่หมอนอิง ให้กำลังใจทุกคนนะครับ อยู่เคียงข้างกันต่อไปนะครับเฮากะอ่าเป็นนักสู้อยู่แล้วนักสู้ต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้พอชนลาพี่และน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ